สวัสดีครับ เราเป็นกลุ่มที่มาตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ครับที่นี่ก็มีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับสำหรับคนที่รักธรรมชาตินะครับ ก็มาเลือกซื้อกันได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ส่วนในของตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศของตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
ในตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ก็จะมีอาหารในแพนะคะ แล้วก็มีการให้อาหารปลา แล้วก็มีดนตรีไทยให้นั่งฟังชิลๆนะคะ
ก็จะมีทัวร์เรือนะคะ วันเดียวเที่ยวได้สามตลาด
มีตลาดน้ำคลองลัดมะยม ตลาดน้ำวัดสะพาน แล้วก็ตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ
ค่ะ
ก็ราคานะคะ ผู้ใหญ่ เก้าสิบเก้า บาท เด็ก หกสิบ บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักความเป็นมาของตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ตลาดน้ำตลิ่งชันเป็นตลาดน้ำใจกลางเมืองกรุง ที่ยังคงวิถีชีวิตความเป็นชาวสวนริมคลอง
ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะพายเรือขายอาหารผักและผลไม้ต่างๆ ทั้งบนบกและในคลองนะคะ ตลาดน้ำตลิ่งชันคนทั่วไปคุ้นเคยจะเรียกว่าคลองชักพระ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูข้างหลังนะคะ จะเป็นชมรมจิตอาสาดนตรีไทยค่ะ ค่ะสำหรับเส้นทางการเดินทางมาตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ มีรถเมล์สาย เจ็ดเก้า หรือสายสาย แปดสิบสาม หรือไม่ก็เหมาเรือจากที่อื่นมาได้นะคะ มันจะมาลงตรงสำนักงานเขตตลิ่งชัน หรือใครที่มีรถส่วนตัวสามารถนำมาจอดได้ แต่ไม่แนะนำให้มานะคะ เพราะที่จอดรถมันน้อย
ก็จะเปิดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานเขตตลิ่งชันนะคะ หรือสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง นะคะ
สำหรับวันนี้
มีนา
เมษา
พฤษภาบาย